ก็เป็นตู้53อันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายนะครับ แต่ไม่ทันหัวรถจักร อันนี้ขอเป็นมุมสูงนะครับ เพราะว่าหัวรถจักรไปนู่นแล้ว นี่นะครับก็ แคร่นะครับจะมี1 2 3ล็อกนะครับ ก็จะเป็น3ล็อกนะฮะก็ใส่ได้ประมาณ2 4 6นะฮะ แทร็กหนึ่งก็ได้ประมาณ6คู่นะครับ ก็จะเป็นแบบ double track นั่นเองนะครับ แค่นี้ก็อันนี้1นะฮะอันนี้2อันนี้3นะครับ บางอันก็เป็นแค่เดียวนะครับเป็น track เดียว แล้วก็จะมีไว้สำหรับพวกรถบรรทุกด้วยนะฮะพวก รถพ่วงเนี่ยครับ ก็บาง track นะครับก็ใส่ได้ก็บางทีก็คู่เดียวจริงๆใส่ได้2คู่ฮะแล้วแต่เขาจะวาง เป็นชั้นเป็นล็อกๆเป็นเคสไปนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับมีหลายสีนะครับมีสีแดงสีเข้มมีหลายสีนะสีเทาก็มีนะฮะ ปกติจะถ่ายแค่มุมล่างนะ ตอนนี้ก็มุมบน เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวมาดู มุมบนกันดีกว่า เพราะว่าก็เคยเห็นหลายคนก็คงเคยเห็นมุมล่างไปแล้วเนาะ และนี่นะครับใส่ตู้ได้หลายขนาดนะ แต่วันนี้ที่ผมเห็นยังไม่มี รถจักรพ่วงกลางนะครับ มีแต่พ่วงข้างหน้าอย่างเดียว4หัวนะครับวันนี้ แต่ว่าถ่ายไม่ทัน ก็ในส่วนของริ้วขบวนตรงนี้นะฮะก็จะไปจอดไว้อีก ที่หนึ่งนะใกล้ๆกันนะฮะก็จะ ไปเก็บไว้ตรง หยาดนะครับ ข้างๆกับท่าเรือนะครับ ในส่วนตรงนู้นก็ตรงนี้นะก็เป็นทางแยกนะฮะแยกไป ไม่ใช่ airport สี่แยกเข้าไปท่าเรือนะครับ port แล้วก็ไป อีกที่อีกเมืองหนึ่งนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ได้ ของแคร่ตรงนี้นะ track นี้ก็ใส่ได้ตู้40 ฟุตนะครับ ก็จะมีแบบว่าแบบเฉพาะเลย ในส่วนตรงนี้ก็ได้ทั้ง40 53นะฮะ ในข้างๆมันก็จะบอกนะ บอกว่าใส่ได้เท่าไหร่ โอเคนะครับ นี่นะครับ ใส่ได้หลายขนาดนะครับ คานแปลงลอย ก็ยังไงขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณนะครับผม